ขาไปขาไปนี่ขาไปนี่ไปกลางคืน ขามานี่เหาะมาแป๊บเดียว
อย่างที่ที่ฉันบอกนะคะไลฟ์เมื่อคืนนี้ของเขามีคนดูหกร้อยกว่าคนแล้วก็ขึ้นไวมากเพราะทุกคนมาให้กำลังใจไม่มีใครว่านะแต่ทุกคนยินดีนะแต่ไปกราบขอโทษปู่แล้วอย่างนู้นอย่างนี้เนี่ยนะคะคนก็มาอุดหนุนอูฟูอะไรอย่างนี้กันนะคะเพราะฉะนั้นการที่ไปส่งผักอะไรเงี้ยกลายเป็นจุดดีที่ทำให้คนทุกคนเข้ามาฟังเข้ามาชื่นชมนั่นโน่นนี่และเป็นจังหวะที่อีก้อยนะคะอี แตดใหญ่เอ้ยตูดใหญ่ <laughs> โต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 อีตูดใหญ่เนี่ยก็เข้ามาเม้นว่าที่จริงเรื่องเนี้ยเอ่อได้คุยกันกับอีดอกกระทือพัทยาให้อีดอกกระทือพัทยาเป็นคนจัดการไปเคลียร์กับอีเถิกแล้วว่าจะให้เอ่อไอ้ไหลเนี่ยไปส่งผักแต่ลืมบอกไอ้ไหลไป พวกนี้เขาส่งเสริมยกหางกันเป็นว่าเล่นนะคะ คนที่ซื้อผักไม่ได้เกี่ยวเหี้ยอะไรเลยกับอีดอกกระทือพัทยาแต่ทำไมอีดอกกระทือพัทยาต้องเป็นคนไปเคลียร์ให้เขาเป็นพ่อแม่พี่น้องกันเคลียร์กันเองไม่ได้เลยเหรอแสดงว่าอีเถิกเนี่ยฟังอีดอกกระทือมากกว่าฟังพ่อแม่พี่น้องตัวเอง ทำไมอีดอกกระทือไม่บอกเลยว่าเออขอให้ยายสมควรนั่งรถติดไปด้วยได้ไหมอยากไปเหยียบดงดอกซะเหลือเกินแล้วนะคะ คือ หำสั่นแตดสั่นกันทั้งบ้านอยากไปเหยียบดงดอกทำไมอีดอกกระทือพัทยาไม่ขออนุญาตเป็นพิเศษให้ตาชาญกับยายสมควรได้ไปเหยียบดินแดนของผัวอีเถิกด้วยล่ะ ถ้ามีพาวกันขนาดนั้น ถ้าไอ้ไหล ถ้าอีดอกกระทือเจรจาได้ตั้งแต่ต้นอีก้อยมันต้องบอกไอ้ไหลแล้วค่ะไม่มาทำอึ้งงึ้งอังงังอังงึ้งอังงังงึ้งงักงักมันเป็นงึ้งงึ้งงังงัง อีเถิกเองวันนั้นยังบอกว่าเดี๋ยวผักเนี่ย ก็จะมีเดี๋ยวมีคนเอามาเองแหละเพราะว่าจะมีรถมาหลายคันแต่ปรากฏว่ารถที่มาเนี่ยเขามาแล้วเขามาทำโรงทานของเขาเองด้วยเพราะมี เอฟ ซี ให้เงินเขาให้มาทำโรงทานกระบงกระบอกนมป้งนมปังไม่มีอันไหนว่างจะมาเอาผักมานะคะ ไอ้ไหลก็เลยต้องมาเองมันเห็นแววตั้งแต่ เกิดปัญหาแล้วล่ะเกิดปัญหาแล้วล่ะคือความที่พวกคุณไม่แน่ใจว่าอีเถิกจะยอมรับไหมคุณก็เลยยังไม่กล้าอะไรออกมาเหมือนไอ้ขาหมูเนี่ยตอนแรกไม่กล้าประกาศหรอกว่าจะมา เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่ากลัวว่า ไอ้พวยอาจจะได้รับการประกันตัวเพราะมีความเชื่อกันอย่างนั้นพูดกันอย่างนั้นถ้าไอ้พวยออกมาในงานตามที่เชื่อกันจริงไอ้ขาหมูไม่กล้าไปหรอกค่ะ ต้องรอถึงวินาทีสุดท้ายถึงจะกล้าไปมั่นใจว่าไอ้พวยไม่ออกมาจากคุกแน่ๆอันนี้ก็เหมือนกันค่ะอันนี้ก็เหมือนกัน
โชคดีนะถือว่าเป็นเรื่องโชคดีของผมนะ ที่ที่ที่ได้ไปนะจริงๆผมบอกได้เลยว่ามันไปทำลายความเชื่อความศรัทธาเขาไม่ได้หรอก จริงๆมันไปทำลายความเชื่อความศรัทธาเขาไม่ได้หรอก เอฟ ซี เขาศรัทธาของเขา เอฟ ซี เขาศรัทธาของเขายูทูบเบอร์เขาศรัทธาของเขาเขาเห็นตรงนั้นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วคุณจะหาเหตุผลไปทำร้ายไปด่าไปว่าเขายังไงไม่มีทาง
คนฝั่งไอ้พวยเนี่ยปากสะทุนนะคะ ใช้แต่คำหนักคุณจะไปด่าไปว่ากูไปด่าเหี้ยอะไรมันอีดอกนั่นน่ะ ผู้เหี้ยนั่นกูไปด่าอะไรเนี่ยกูด่าพวกมึงโคตรเง่าสักการะตระกูลมึงไอ้ตระกูลชิบหายไวยตะจักเนี่ยอันนี้กูด่า เวลาฉันพูดฉันชี้ให้เห็นว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นจากความศรัทธาด่าตรงไหนคะ ทำลายศรัทธาเขาไม่ได้จริงเหรอ ทำไมคนที่ ถ้าบอกว่าศรัทธาจริงๆ อย่างน้อยต้องกลับเข้ามาสิหลายคนไม่กลับเข้ามา บางคนกลับเข้ามาเพราะอะไรรู้ไหมคะ ไปหาคอนเทนต์ อย่างที่ฉันบอกนกนาแกไม่มาเอาก็จริงๆเห็นนกนาแกแล้วนะคะมาแล้วอีนี่ก็ลำป้อเลยแต่แต่แต่โอ้แข็งแรงดีแข็งแรงดีก่อนหน้านั้นจะไตหงไตหาวอนขอ เอฟ ซี นอนแบบอยู่ไปไม่ไหวแล้วนี่ดูไม่ได้แล้วมือเท้าอีกพูดไม่ได้เลยอย่างงู้นอย่างนี้ขอเงิน เอฟ ซี บอกว่าจะไปเอาเงินที่สวิตเงินอยู่ที่สวิตแต่ไปเอาไม่ได้เพราะว่าขึ้นเครื่องสภาพนี้ขึ้นเครื่องไม่ได้ขอเงิน เอฟ ซี วันนี้มาหาลูกค้าหาคือถ้าไม่มา ตัวเองที่คนที่ดูตัวเองอยู่ก็จะเป็น เอฟ ซี พอตอบางคนถ้าไม่มาก็จะถูก เอฟ ซี พอตอเกลียดว่าทำไมไม่มาร่วมงานเพราะฉะนั้นก็มาแล้วก็บอกว่าฉันแข็งแรงดีจ้ะฉันแข็งแรงดีเมื่อไหร่มึงจะกลับไปเอาเงินที่สวิตแล้ววะอีแก่ต้องถามอย่างนี้จริงๆเลยนะคะ แต่ก็ยังเหมือนเดิมค่ะพอไปไม่มีเงินไม่มีใครสนใจ คือจะหาเจอที่ต้องต้องต้องไปค้นหาจริงๆเจออยู่ในช่องของเอ่อปู่แม่น้องหมิวซึ่งคนที่ถือก็คือนางเอ่อฮันนี่เป็นคนถือเป็นคนเก่าคนแก่ก็จะเจอคนเก่าๆแก่ๆแบบนี้ในขณะที่ปุ๊เองน่าจะต้องไปถือช่องให้อีเถิกเพราะอีเถิกสามช่องทั้งของป้าแตนมนโอมนะคะมนโอมมีเสือถือให้เอ่อของ อีเถิกตรงๆนี่ก็มีแอดมินอีกคนที่บอกว่าจ้างมาชงกาแฟแต่ตั้งแต่จ้างมาเนี่ยวันนี้ร้านกาแฟกลายเป็นที่เก็บของโคตรรกเลย มันร้านกาแฟไม่ได้เปิดขายวันนี้นะคะไอ้ที่จ้างมาก็คือจ้างเป็นแอดมินจริงๆค่ะ ซึ่งงานนี้จริงๆจะจ้าง จะจ้างหลานไอ้พวยก็ได้แต่ไม่จ้างไม่เอา ไม่เอา บอกไม่มีงานไม่ได้ต้องการแต่ก็จ้างพนักงานมาเพิ่มเพื่อที่จะมาถ่ายอะไรให้ตัวเองคนที่จะอยู่ไม่นานคอยดูสิ รอดูค่ะอยู่ไม่นานหรอกเดี๋ยวมีปัญหา หลายคนก็เห็นแล้วอย่างชิดชิดก็มาตอนบ่ายๆช่างตั้มกับพอลลี่เห็นมาแล้วตอนบ่ายๆคือไม่ได้มีความผูกพันเหมือนเดิมแต่ถ้าไม่มาตัวเองอาจจะเสีย เอฟ ซี พอต่อไป เพราะฉะนั้นก็ต้องมาโผล่หน้ามาให้เห็นแต่ไม่ได้มาลักษณะว่าศรัทธาอยากมาช่วยคนที่มาแล้วดูแล้วศรัทธาอยากมาช่วยจริงๆน่าจะเป็นไทยบ้านนอก ที่เห็นมาก็ช่วยหัวไม่วางหางไม่เว้นนะคะ ส่วนหนึ่งก็คือยังต้องหล่อเลี้ยง เอฟ ซี พอตอไว้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย ศรัทธาไม่มีใครทำลายได้เนี่ยมันมีความจริงอยู่ส่วนหนึ่ง แต่ตัวคนที่สร้างศรัทธาจอมปลอมขึ้นมานั่นแหละจะทำลายศรัทธาที่แท้จริง
ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นมันเป็นการสร้างร่วมกันระหว่างพ่อพระเอกและแม่นางเอกกับยูทูบเบอร์กับ เอฟ ซี ที่ช่วยกันสร้างช่วยกันดูแล มันเป็นอย่างนั้นทุกคนมันเป็นอย่างนั้น อืม แล้วทีนี้เนี่ยอันนี้ผมเล่าให้ท่านได้ฟังนะ คำคำหนึ่งที่ผมชอบพูดก็คือดูเขาสิ <laughs> ดูเราสิ
ตอนที่ไอ้ไหลจงรักภักดีอยู่กับยอดวิวของ เอฟ ซี สาวิตรีเขาชอบพูดคำนี้ แต่พูดเพื่อถากถางไอ้พวย แล้วก็อธิบายว่าดูเขาสิดูเราสิหมายความว่าอย่างไร วันนี้ออกมาใช้เพื่อที่จะเหยียบย่ำน้ำใจของสาวิตรีเดี๋ยวไปรอดูเขาสิดูเราสิวันจิงกะเบลก็แล้วกันจ้ะไปรอดู สาวิตรีไม่ได้ทำอะไรขึ้นเรื่องราวทั้งหมดเพื่อที่จะแข่งกับใครเพื่อที่จะหลอกต้มศรัทธาอะไรใครแต่ถ้าคุณจะบอกว่าปาริจิตเกิดขึ้นด้วยแรงศรัทธาความมุมานะพยายามของสองผัวเมีย มันเริ่มขึ้นจาก ต้องการ จะหากินกับความเชื่อ ตรงตามที่คุณเคยพูด ว่าไอ้พวยฆ่าเด็กเพื่อที่จะ เอาความเด่นดังทางเมตตามหานิยม พูดไปอะไรใครก็เชื่อหมด คุณก็เคยเล่าเห็นไหมพอนี่ปุ๊บเบิกเปิดรับบริจาคอะไรคนก็หลั่งไหลมาพูดมาคนก็เชื่อ มันเป็นอิทธิฤทธิอิทธิเดชที่ได้จากการฆ่าหลานที่พวกคุณฮักหลาย คุณเป็นคนพูดเอง จากนั้นที่ตรงนั้นเนี่ยเดิมทีถมเพื่อที่จะทำอะไร จะทำตลาดน้อย อยู่ไม่อยู่อีเถอะก็แดกเยอะแล้วก็ฝันว่ามีพญานาคมาผุด แล้วก็พากันไปพบพระอาจารย์พล วันนี้พระอาจารย์พลมาไหม ก็ไม่ได้มา แต่ลูกศิษย์พระอาจารย์พลบอกว่าอุ้ยปาริจิตนี่ผมนี่เป็นตัวตั้งตัวตีเลยนะจำได้ไหมตอนนั้นผมใส่ชุดขาวแบกย่ามเดินตามหลังพระอาจารย์พลมาที่ตรงนั้นยังไม่มีอะไรเลยทำไมจะจำไม่ได้ ตัวพระอาจารย์พลทำไมไม่มา น่าจะเอ่อนิมนต์พระอาจารย์พลมาเป็นเกียรติหน่อยไหมทำไมไม่นิมนต์มา ไปตัวตั้งตัวตีไปพูดไปคุยกันมีนาคมาผุดตรงนั้นตรงนี้อะไรกันนั่นกันไปอีนี่ก็ฝันฝันฝัน แล้วก็เปิดรับบริจาค ที่ที่ถมไว้ควรจะเป็นตลาดน้อยตามที่ เอฟ ซี ต้องการ กลับเอามาทำเป็นลานพญานาค แล้วหลังจากนั้นก็มีปัญหาเรื่องบัญชีเงินเงินทองทองไม่ว่าจะเป็นบัญชีวัดภูหลวงก็มีปัญหาบัญชีลานพญานาคก็มีปัญหาใครถามก็ไม่ตอบไม่ยอมตอบไม่ยอมตอบ ความลับอันนี้จะตายคนหนึ่งนะคะเสียทองที่อยู่ในคอห้อยอยู่ดีๆลูกชายเอาทองสามบาทไปขายได้แค่สองบาท แล้วก็มาซื้อที่ที่ตอนนี้เข้าไปทำมาหาแดกอะไรก็ไม่ได้ก็ถือว่าดิฉันไม่มีฝีมือก็แล้วกันค่ะไม่สามารถเอาไม่ได้คิดจะเอาใครเข้าคุกบอกตั้งแต่แรกแล้วแต่จะสอนมวยให้เห็นว่าพวกมึงอย่ากลางกันนักโคตรเง่าสักการะตระกูลมึงไม่ได้อยู่เหนือกฎหมายนะคะอีกงอีแก่ตัวไหนที่คิดว่ากูเป็นผู้ดีกูวางมาดผู้ดีแต่ผัวมึงแม่งเมาทีเหมือนหมาไปตามผัวทีออกมาตบตีกันลั่นบ้านเหวี่ยงกัน ข้างถนนใครๆเขาก็เห็นมาดูมาชมงิ้วกันนี่นะคะอย่างน้อยคุณก็ไม่ได้อยู่เหนือกฎหมาย ส่วนอย่างน้อยจะเอาอะไรได้ไม่ได้ มึงก็เสียฟรี ออกแรงกันฟรีอวดกันฟรีหน้าแหกไหมล่ะขยะกองนี้ทำอะไรได้ไม่มากหรอกค่ะทำเท่าที่ทำได้แต่เวลาทำอะไรขยะกองนี้ทำเต็มที่ค่ะ ออกมาดิ้นเอาออกมาดิ้นอาเลลูยา โอ้ลาลา อาเลลูยาโอ้ลาลา อาเลลูยาอาเลลูยา อาเลลูยา อาเลลูยา เอาออกมาดิ้นอาเลลูยาโอ้ลาลา อาเลลูยาอาเลลูยา เอาออกมาดิ้นอาเลลูยาโอ้ลาลา อาเลลูยาอาเลลูยา